ก็ครึ่งหลัง ของปี หกแปด จากที่เราติดตามข่าวเศรษฐกิจนะคะ ทุกคนก็จะบอกว่าครึ่งหลังจะแย่กว่าเศรษฐกิจนะคะ ทั่วโลกเลยจะแย่กว่าครึ่งแรก นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ ไม่ไม่ ไม่ไม่ควรจะประมาทในเรื่องของการรีบรีบขายตัวที่ ตัวที่เราสร้างเสร็จไปแล้วนะคะ แล้วก็ การเปิดโครงการใหม่ก็ต้องชะลอไป นะ ต่างชาติที่เราคิดว่าจะเข้ามาโอน ก็ต้องติดตามดูสถานการณ์ว่าเขา ชะลอการโอนหรือเปล่า การซื้อการโอนนะคะ บางทีเศรษฐกิจประเทศเขาไม่ดี เขาต้องเก็บเงินสดไว้ ไม่ได้มาลงทุน แต่ต่างชาติที่มีปัญหาเรื่องของที่อยู่อาศัย มีการรบพุ่งกันจนกระทั่งอยู่ไม่ได้ อันนี้เป็นโอกาสที่เราจะไปทำการตลาดนะคะ แล้วก็ ถือถือสร้างเสร็จเหลือขายนานก็เท่ากับเราเพิ่ม เพิ่มภาระเพิ่มความเสี่ยงให้ตัวเองนะ ดอกเบี้ย แล้วในปีนี้เนี่ยมี ต้นทุนยังไงนะคะของผู้ประกอบการที่เคยได้เปรียบอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็อาจจะสูงนะคะ เพราะว่าจากการปรับลดอันดับเครดิตนะคะของของผู้ประกอบการไทยธุรกิจไทยแล้วก็ประเทศไทยนะคะ ยังไงต้นทุน ในช่วงปลายปีนี้ก็จะสูงขึ้นสำหรับผู้ประกอบการนะคะ ก็เรียกได้ว่าอยากจะให้ทางกรุงเทพปริมณฑลนะคะก็ระมัดระวัง แล้วก็เน้นเรื่องของการขาย โครงการหน่วยที่สร้างเสร็จเหลือขายนะคะทำโปรโมชั่นที่ที่สร้างเสร็จ
ใช่
อย่าประมาทรีบเอาออกมาขายกันนะคะ
ใช่
เพราะว่ากำลังซื้อจริงๆดูดูการโอนมันยังเยอะ
ค่ะ